แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกัน ในพระธรรม สองพงกษัตริย์บทที่สิบเอ็ด พระนางอาธาลิยาและโยอาช พระนางอาธาลิยาเนี่ยเป็นคุณย่าของโยอาชนะคะ หรือวันนี้เราจะเสนอตอน คุณย่าใจร้าย เกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อกษัตริย์ อาหัสยาเนี่ย ตายแล้วนะคะ ปรากฏว่า แม่ของกษัตริย์อาหัสยาก็คือพระนางอาธาลิยาเนี่ย เขาก็เลยวางแผนว่าเขาจะเป็นพระราชินีเอง ฉะนั้นเขาก็เลยจะฆ่าลูกหลานของอาหัสยาทั้งหมดเลย นะคะ โอ้ คุณย่าคนนี้โหดร้ายมาก ทีนี้น้องสาวของกษัตริย์ที่ตายแล้วที่ชื่ออาหัสยาเนี่ย เขาอะยังเห็นว่า ลูกคนหนึ่งของเขายังเล็กอยู่ก็คือโยอาช เขาก็เลย พาโยอาชหนี นะคะ ไม่ให้ถูกประหารชีวิตหรือไม่ให้ถูกฆ่าตาย แล้วเขาก็เอาไปซ่อนไว้ ที่ ห้องของเขา ทีนี้เขาก็ซ่อนอยู่ที่นั่น ไว้ได้ไม่นานแล้ว ต่อไป เขาก็เลยเอาไปซ่อนไว้ ที่พระวิหาร เมื่อเขาเอาไปซ่อนไว้ที่นั่นเนี่ย พระนางอาธาลิยาหรือคุณย่าใจร้ายเนี่ยเขาก็ปกครองแผ่นดินอยู่ถึงหกปี เด็กคนนี้ก็เติบโตขึ้นมา ในปีที่เจ็ด เยโฮยาดาที่เป็นปุโรหิตเนี่ย ได้วางแผนที่จะให้ โยอาชซึ่งเขามีโอกาสต้องเป็นกษัตริย์ต่อเนี่ย ปรากฏตัว ต่อหน้าแม่ทัพนายกอง ที่เขาได้คุยกันแล้วว่าเขาจะช่วยสนับสนุนกษัตริย์เด็ก องค์นี้นะคะ พวกเขาก็ล้อม เมืองไว้ล้อมวังไว้ แล้วปุโรหิตเยโฮยาดาเนี่ยก็สั่งให้ทุกคนที่ได้สาบานแล้วว่าจะปกป้องกษัตริย์เนี่ย นะคะ ให้ดูแล แล้วก็ถ้าใครคิดจะหนีหรือใครคิดจะกบฏ ต้องให้ทุกคน ปกป้องกษัตริย์อย่างดี พวกเขามีการผลัดเวรยามในวันสะบาโตด้วยนะในพระนิเวศของพระเจ้า พวกเขาเป็นคนของปุโรหิตเยโฮยาดาที่เป็นคนที่ดีที่เขาปกป้องกษัตริย์โยอาช พอถึงวันที่เขาจะกำหนดวันแต่งตั้งแล้วเนี่ยเขาก็แจกโล่แจกหอกของดาวิดแล้วก็เข้าประจำที่ใน พระวิหารรอบ พระราชาไว้ จากนั้น กษัตริย์ ก็ถูกเจิมตั้งนะคะโดยเยโฮยาดาที่เป็นปุโรหิตเนี่ย ให้เขาสวมมงกุฎแล้วก็เป็นกษัตริย์ต่อหน้าประชาชนแล้วก็ต่อหน้าทหารมากมาย ทีนี้พระนางอาธาลียาหรือคุณย่าใจร้ายได้ยินเสียงก็เข้าไป ในพระนิเวศก็เห็นพระราชาโยอาชเนี่ยนั่งอยู่ท่ามกลางทหารและประชาชน ปุโรหิตเยโฮยาดาก็สั่งให้ทหารเนี่ยนำพระนางออกไปจากพระนิเวศออกไปเลย นะคะแล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย กษัตริย์โยอาชก็ขึ้นครอง ยูดาห์ แล้วก็พระองค์เนี่ยทำลายพระบาอัล แล้วก็พวกพระบาอัลทั้งหลายต่างๆทั้งสถานที่หรือพวกปุโรหิตของพระบาอัลทั้งหลายก็ถูกทำลายทิ้งหมดเลย คุณย่าใจร้าย ทำในสิ่งที่โหดร้ายมากเลย นะคะจิตใจที่ไม่ดี เขาคิดไม่ดีแล้วกระทำสิ่งที่ไม่ดี เพราะฉะนั้น น้องต้องระวังนะคะบางครั้งเวลาเราคิดในสิ่งที่ไม่ดีเราจะกระทำสิ่งที่ไม่ดีออกมา เราต้องระวังที่จะให้ความคิดของเราเป็นความคิดที่พระเจ้าพอใจพระเยซูเห็นว่าเป็นความคิดที่ดี ที่เราคิดนะคะถ้าความคิดไม่ดีบางอย่างเราต้องขอพระเยซูยกโทษให้แล้วให้ความคิดไม่ดีเหล่านั้นออกไป เพราะถ้าเราคิดดีเราก็จะทำดีถ้าเราคิดในสิ่งที่ไม่ดีเราจะกระทำสิ่งที่ไม่ดีออกมา เหมือนอย่างคุณย่าคนนี้จิตใจที่โหดร้ายเขาก็กระทำสิ่งที่โหดร้าย นะคะขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้าช่วยให้พวกเราเรียนรู้ ในการที่จะเป็นลูกที่เป็นมีสติปัญญาของพระเจ้าของคุณพ่อคุณแม่ก็คือ แยกแยะสิ่งที่ดี ก็จะทำสิ่งที่ไม่ดีเราจะไม่ทำนะคะ ให้เรามาอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ให้เราเห็นถึงการที่พระเจ้าทรงปกป้องเด็กน้อยกษัตริย์โยอาชในวันที่เขายัง อายุน้อยและยังเด็กที่เขาดูแลตัวเองไม่ได้แต่พระเจ้าก็ใช้คนที่จะดูแลและปกป้องเขา ในขณะที่เจอสถานการณ์ที่เป็นคุณย่าใจร้าย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเองรักและห่วงใย ลูกของพระองค์ปกป้องเหมือนกับพวกเราทุกคนที่พระเจ้าก็รักและห่วงใยและปกป้องเราดูแลเราให้พ้นจากสิ่งซึ่งชั่วร้าย และตัวเราเองก็ต้องฝึกฝนที่จะไม่เป็นคนชั่วร้ายแต่จะคิดดีพูดดีทำดีในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย วันนี้ขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณแม่สร้อยฟ้าแล้วก็น้องกันขอพระเจ้าทรงอวยพรสำหรับคุณแม่สร้อยฟ้า เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลน้องกันก็ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาเสริมกำลังฝ่ายร่างกายจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณให้คุณแม่สร้อยฟ้า แล้วก็น้องกันเองขอพระเจ้าให้น้องกันที่จะมีสติปัญญาในการเรียนรู้ หนังสือทั่วไปและที่สำคัญคือเรียนรู้พระคำของพระเจ้าและก็นำมาปรับใช้กับชีวิตของตัวเองน้องการเริ่มโตขึ้นเริ่มมีความคิดที่จะเป็นของตัวเองแต่ว่าขอให้ทุกความคิดทุกการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่เชื่อฟังผู้ใหญ่แล้วก็เชื่อฟังพระเจ้าและทำในสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้และขอขอบพระคุณครอบครัวคุณสร้อยฟ้าที่เป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรร่วมรับใช้และน้องการเองก็เติบโตขึ้นมาที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในพระองค์พระองค์เจ้าร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน